สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาแนะนำไฟฉายคาดหัวนะครับ LED ครับสว่างจ้านะครับ ก็จะแนะนำวิธีการชาร์จนะครับ การชาร์จให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวตามมาเลยครับเดี๋ยวทำให้ดูครับผม ครับก่อนอื่นก็มาดูครับอุปกรณ์ที่มีนะครับ ที่เขาให้มาก็จะเป็นสาย ชาร์จ USB นะครับเป็นหัวนะครับ เหมือนกับที่ชาร์จ แบตมือถือทั่วไปครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ ผมใส่ที่คาดแล้วนะครับก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับออกแบบเล็กกระทัดรัดนะครับสวยงาม โดยเฉพาะสายที่คาดหัวนะครับทนนะครับ ตัวนี้ประกอบง่ายใส่หูตรงนี้เข้าไป ครับก็จะใช้ได้เลย และที่สำคัญปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดใช้งานนะครับ กับที่ชาร์จนะครับอยู่ในนี้นะครับ เวลาเราจะชาร์จนะครับเราก็แกะ ตัวนี้ออกมานะครับ แกะตัวนี้ออกมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือที่ชาร์จนะครับ อันนี้คือที่กดนะครับ แต่เวลากดเวลาจะใช้งานนะครับ ผมจะบอกวิธีชาร์จก่อนแล้วกันครับเวลาชาร์จนะครับแล้วก็จะชาร์จนะครับ ก็ผมเอาที่ชาร์จ มือถือซัมซุงมานะครับ เป็นหัวอย่างนี้นะครับมีช่องเสียบนะครับ ซัมซุงนะครับ กับหัวนี่นะครับ มาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะชาร์จนะครับตัวนี้ เสียบลงไป ครับ และอีกหัวฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเสียบ ลงไปนะครับ ครับนี่นะครับ ไม่ชัดหัวฝั่งนี้นะครับก็จะเสียบลงไปนะครับ เสียบให้ดูครับทำมือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ เสียบลงไปตรงนี้นะครับ จะมีช่องมันอยู่นะครับ เสียบให้ตรงนะครับ ดูลักษณะนะครับดู ให้ถูกนะครับ คลิปนะครับเสียบลงไปนะครับเวลาชาร์จ นะครับถ้า ชาร์จปกตินะครับ ไฟสีแดงตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ ชาร์จทิ้งไว้นะครับจนกว่า ไฟมันจะดับนะครับ นี่คือวิธีชาร์จง่ายๆนะครับ แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ สีแดงก็จะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ ตัวนี้มีระบบตัดการชาร์จในตัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาชาร์จเราก็งดใช้ก่อนนะครับทิ้งไว้นะครับ ตรงปุ่มกดนะครับที่เป็นไฟกระพริบเนี่ย มันก็จะโชว์ครับว่ากำลังชาร์จอยู่แล้วก็วางทิ้งไว้เลย ครับไม่มีปัญหาครับ นี่ฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะดีครับ มี พลาสติกกันน้ำให้ด้วยนะครับ เวลาเราใส่ก็ปิดนะครับ โอเคครับ เล็กกระทัดรัดครับใช้ดีบอกต่อนะครับ99 บาทราคาเดียวครับผม inbox กันมาในเพจได้ครับสอสานฝันบรรณานะครับ อันนี้ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ